อ่านครับ นี่ก็สิโตใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับเนาะโตใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆต้องใจเย็นพร้อมนะครับเนาะ แต่ว่าคันใจบ่เย็นเนี่ยก็ ต้องตลาดนะครับเนาะการหาอยากหากิน ถือเงินไปพร้อมครับนั่น สวัสดีครับวิถีชาวบ้านอีสานพาม่วนผมบาวบอมครับ คลิปนี้มื้อนี้นะครับเนาะบาวบอมกับสิพาพี่พาน้องนะครับเนาะมาสิเบ็ดคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเนาะมื้อนี้ก็ตามแรงน้ำธรรมชาติเฮามื้อนี้คลิปนี้นะครับบาวบอมสิเปลี่ยน เงียนะครับเนาะก็สิมาซิดตรงนี้นะครับเป็น ไม้เก่านะครับเนาะสิเปลี่ยนเงียสิเป็นร่องจีกระเดียนหรือว่าทักแท้เฮานะครับเนาะมื้อนี้เป็นตัวน้อยนะครับเนาะก็สิมาลองเบิ่งว่าสิมีปลาอิหยังมากินบ่นะครับเนาะก็สิ พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาลุ้นนำกันนะครับเนาะก่อนจะเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาบ่าวบอมอัพคลิปใหม่ๆพี่น้องก็จะได้เข้ามาเบิ่งสิบ่ได้พลาดกันนะครับเนาะก็มาติดตามมาลุ้นมารับชมไปเบิ่งความกับบ่าวบอมเลยนะครับเนาะว่า สิหมานบ่นะครับ ผมเบ็ดเฮาก็สิเป็นเบ็ด เบอร์น้อยคือเก่าเนาะเป็นเบ็ดดวงน้อยๆครับตะกอเบ็ดน้อยๆเนาะ ก็สิเป็น เอาปลาน้อยครับกสิบ่ได้ วางปลาใหญ่คันบ่ฟุกกิหลีก็ บ่ได้นะครับเนาะ มันนี่ เป็นทักแท้ครับผม ครับนะเอาได้เกี่ยวไปแล้วนะครับ กสิบ่เปียงแน่นะครับนี่กสิบ่ดีเท่า มันปูครับผมมันปูนี่ก็สิกินดีกว่านะครับเนาะ ผักกระแยงนะครับนะอันนี้ก็โอเคครับลงเป็นกินคือเก่าครับผม เอาเนาะ ปลาแขยงเหมือนเดิมครับ อยากหากิน แบบวิถีชาวบ้านเฮาครับผม เนี่ยนี่ก็สิบ่เปียงบันไดครับผม ก็ สิได้หลายๆเที่ยครับ นี่ก็บ่มาขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะครับเนาะ ภาพก็สิบ่ได้สั้นครับก็สิได้เห็นแบบ บ่ไล่ตานิดจักหน่อยครับ ครับผม ครับลงเป็นกินครับ ถือว่าปลาหลายพอสมควรนะครับเนาะอยู่ หมายนี้เฮาครับผม เนาะตัวที่สามเฮาครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ก็ถือใส่ก็บ่ค่อย ใหญ่คือคลิปที่แล้วนะครับเนาะคลิปที่แล้วเนี่ยก็เป็นเหยื่อกุ้งฝอยเฮาก็ ตัวใหญ่แน่จักหน่อยนึงครับผม ครับ ที่สำคัญก็เงียงมันนะครับเนาะระวังให้ดี ปากยามใดปวดยามนั้นนะครับเนาะนี่ ถือว่าได้รุ่นครับได้รุ่นเรื่อยๆ ครับ ว่าแต่สิบ่เบิดเหยื่อไว้นะครับแล้วก็ ถือว่า มัน โตมันอ่อนนะครับนะเป็นทักแท้นะครับน้ำหน้าเฮาหน้าเข่าครับผม โอ้ย มันใส่เดือนตัวใหญ่อีหลีก็สีหยาบแหน่จักหน่อยนึงครับก็สิบ่เปียงแต่มันก็ตัวใหญ่นะครับนะ ต้องระวังนะครับในสีตกได้เบิดมือครับ โอ้ ครับผม แกงสะระไมสมนะครับน้ำปลากระแยงแซ่บครับผม อ่านครับ นี่ก็สิโตใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับเนาะโตใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้อันนี้เป็นปลาเสี่ยมเฮานะครับเนาะเป็นปลาเสี่ยมหรือปลาเนื้ออ่อนครับผม นี่นะครับเนาะ ปลาเนื้ออ่อนนะครับเนาะตัวนี้ก็ราคาแพงคือกันครับ อันนี้ มีเงียงบ่เนาะครับนี่นะ ปลาเสี่ยมนะครับเนาะเกือบกินเลิกพี่น้องก็กับยังพอปวดได้อยู่นะครับเนาะ ถือว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งเลยนะครับนะผ่อนคลายครับผมตกปลา คลายเครียดหรือว่าถ้าปลาบ่กินนี่เครียดหลายก็เก่ากับบ่ฮู้นะครับนะ <laughs> ต้องใจเย็นพร้อมนะครับนะ แต่ว่าคันใจบ่เย็นเนี่ยก็ ต้องตลาดนะครับนะการหาอยากหากิน ถือเงินไปพร้อมครับนั่น แล้วห้วยใหญ่บ่ผมก็ยังบ่ทันได้พาไปนะครับเนาะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วบ่ผมสิพาลงห้วยใหญ่นะครับเนาะก็จะอาจจะมีหลายปลาได้รุ่นนะครับเนาะ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ สุดครับผม ก็ถือว่าบ่โตบ่ขี้ร้ายปานใดนะครับเนาะ ก็ถืองามถือว่าโตงามอยู่ครับ บ่น้อยปานใด โอ้ ผม ไอ้ดึงติดกอหญ้าวะครับนะ เป็นไข่มดแดงก็เริ่มหายากแล้วครับช่วงนี้เนาะ ไข่มดแดงก็โอเคกันนะครับนะเป็น สูตรโบราณดั้งเดิมนะครับหน้าที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นใส่มากก็คือ ไข่มดแดงครับผมกับมันปูนะครับน่าใส่ หลากหลายปลานะครับว่าจะเป็นปลาเก็ดปลาหนังกินเบิดนะครับนะเนี่ย มึกได้กินทางปากนะครับแล้วเกาะไต่ข้างเพิ่นครับผมตัวนี้ <laughs> เอา ปลาตื่นแล้วพี่น้องวันนี้นะครับเนาะ <laughs> ตื่นผุแล้วครับ นัดเดียวเลยพี่น้องวันนี้โอ้เว้ย แม่งก็เริ่มก่อกวนนะครับเนาะเริ่มมาตอมตาแล้ววันนี้ครับเนาะแม่งยังบ่ฮู้นะครับนะ โอ้ ไม่ให้กินนะครับเนาะ เมียเขาเอาขึ้นมาครับผม แต่ปลาเก็บไว้ <laughs> คาดว่าครับผมคลิปนี้ก็น่าจะได้มกได้แกงนะครับเนาะ นั่งตกรุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆครับผม บางครั้งก็อาจจะใช้เวลาในจักหน่อยนึงครับผม กว่าสิได้ตัว แต่ถ้ากินเลิก อีกแล้วนะครับเนาะตัวนี้โอ้ย ครับเนาะ อยู่ในคอเลยพี่น้องครับตัวนี้เนาะ <laughs> ขอเวลาออกก่อนนะครับเนาะอาจจะตายนะครับตัวนี้ นี่เลียครับ รุ่นกันไปเรื่อยๆ รุ่นๆเดียวกันเบิดนะครับน้องมือนี้คลิปนี้ ได้หลายๆตัวกะ หมกได้แกงได้คือกันครับ ก็ถือว่าเงีย ทักแท้หรือว่าเงียขี้กระเดียนเฮากะถือว่าก็โอเคคือกันนะครับเนาะสิทธิ์ เบ็ดตกปลาครับ สะดุ้งก็บ่ค่อยติดแล้วครับบัดนี้
เบิ่ง
ครับ
หนังเด็กข้าวโพด เบิ่งกับยายหั้นแหล้ว งานต่อ งานต่อก็กับ อาบน้ำให้เด็กเราก็ต้องห่วงแล้วฝากไปเลย คือแบบบ่ให้เจ้าของห่วง เรื่องกับป่า ป่า
โอ้ยนั่นพี่น้องเอ้ยว่าจะบ่ถึงยังมันว่าซั่นถึงแล้วครับโดนแล้ว
ป่า ได้หีบเต็มเลยแบบ
น้อยๆหลายๆเที่ยก็ได้แกงได้มก <laughs> ติดกิ้งง่าบักขามแล้วครับโอ้ ไอเลียดออกเลยนะครับเนาะปากมันเรื่องนี้บ่ธรรมดาครับผมต้องระวังนะครับนะ
ป่าลอยองลงองเลงอยู่ไหนนี่
อันนี้เป็นปลาขาวน้อยพี่น้อง ปลาขาวน้อยก็มาแล้วนะครับนะอ๋อ นี่กระมกแซบครับผมปลาขาวเนี่ย
เป็นเกย์แล้วดิ ฮะ
นั่นหลุดครับผม
ไอ้บ้านสั้นนะ
<laughs> หลุดพี่น้องเอ้ยเอา ซ้ำหยอกมาเล่นนะซื้อครับช่วงนี้
หอยก้อนกินไม่ได้
อ้าวนั่นครับอันนี้ก็หลุดอีก <laughs> สามตัวครับเอ๋อ หุ่นข้างหดงานี่แล้ว ได้มวนนำนะครับเนาะ ก็ไม่ได้เป็นการรังแกนะครับเป็นการหาอยากหากินครับของวิถีชาวบ้าน โลกสวยบ่ว่ากันครับคลิปนี้ นี่ครับ มันก็มาติด เป็นปลาขาวห้องอีกคือเขาครับปลาขาวหน่อยครับผม ต้องดึงค่อยๆบอกพี่น้องก็จะติดนะครับนะดึงแห้งรุดครับ แล้วก็ กินเลิกอีกแล้วครับบัดนี้โอ้ยเนาะ ถือปักซองเทียครับปวดว่าท่านได้เศร้าอยู่
หมด
ครับผม
ปิกปิกปิกเองเลยซอยสาระบ้างหาว่า ซอยผู้เดียวก็ แห้งแห้งเบิดละแรงมานะก็จูบใส่อ้อยใส่ข้าวโพดตัว ตอนนี้นะคะ แต่พ่อมันไล่ได้เลยเอาแนวไหมตัวแนวนั่นยามันเก็บไว้โดนแล้วนะ ก็เก็บไว้ตลอดเก็บไว้ทุกทีก็เสียดายเขาไปเอาเลย ลืมเอา
เอาลงเป็นกินครับถือว่ากินดีพอสมควร
ยาทนแถวบ้าน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวบอมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะก็สิท้ายไปกสิโดนนะครับเนาะเดี๋ยวก็คลิปหน้าเดี๋ยวบอมก็สิพามา หาอยากหากินไหมคือเก่านะเพราะว่าช่องบ่าวบอมก็เป็น แนวนะครับเนาะหาอยากหากินของวิถีชาวบ้านเพราะว่าสิเป็นของกินตามฤดูกาลนะครับเนาะก็สิมาบอกกับเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะคลิปนี้บ่าวบอมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ซะก่อนคันมักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาบ่าวบอมอัพคลิปใหม่ๆพี่น้องก็จะได้บ่พลาดจะได้เข้ามาให้กำลังใจบ่าวบอมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบอมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ